สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Invicta นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Terraria กับน้องของผม
อีกแล้ว
สเตอร์เบน
สเตอร์เบิล
หลอก Counting Star วันนี้เราจะมาล่าบอสกำแพงหนังหมานะครับ <laughs> เพื่อจะเอา ไอ้นี่อะไรวะ ขยาย
ไอ้นั่นแหละ
Social Accessory ให้น้องนะครับผม
โอ้ยทำไมโหดกันจังเลยวะจะตายเอา
เมื่อไหร่จะถึงวะเนี่ย บางทีฟุกๆเราอาจจะได้ Soul of Night ในระหว่างกลางทาง ตอนนี้เราอยู่ในโหมด Expert นะครับ ไอ้เนี่ยถึงแล้วมอสโยนเลยนะ วางมายัง
กำลังวิ่งไปหา
เอาเจลไปก่อน เร็ว
ไหน
เร็วๆดิ
แป๊บหนึ่ง
ต้องระวังไอ้ Red Devil ไว้ให้ดีนะครับ damage แม่ง200เอ้ย ถึงยังวะ
รู้สึกเหมือนกำลังจะตาย
ไม่เรื่อยเลยแค่นั้นน่ะ
ระหว่างทางเจอตัวพ่นไฟพ่นใส่ไง
ระวังระวังระวัง ระวัง ตายโดนทีเดียวตายนะมอส
ขอกลับบ้านไปเติมเลือดก่อนได้ไหม
<laughs> ได้เร็วๆเอาเจลไปก่อนเอาเจลไปก่อน
ช้าไป
เร็วดิโอ้นี่ผมนี่ปวดหัวเลยครับ
ปวดหัวเลย ฮัลโหล
เอาไปทักทีแม่ง ไปบูดูจุ๋มต้องบับยาบอกว่าสู้ไอ้เฮียเนี่ย
ไม่น่าจะมีผลอะไรเลยอะ
เดี๋ยวขอดูลูกตาก่อนโอเคลูกตาอยู่ตรงนี้ลูกตาอยู่ตรงนี้
ยิงไม่ถึงอะ
<laughs> เจาะเข้าไปเจาะเข้าไป <laughs> เอ้ยโดน
ระยะประชิดเนี่ย
เฮ้ยแจมโดนเต็มโอ้ยนี่ไงลูกตาบนลูกตาบน <laughs> เผามันระวังมันยิงรัวเฮ้ยเดี๋ยวมันจะวิ่งไวแล้วเตรียมห่างๆเลยห่างๆเลยห่างๆ <laughs> มันจะมาราธอนแล้วนะเฮ้ยถอยห่างๆเฮ้ย
ปืนเขามันใกล้ไงแมนต้องเข้าใจ
เรียบร้อย
เรียบร้อย ถุงกูอยู่ไหน ได้มาแล้วถุง
เฮ้ย
ไม่เห็นได้อ้าวได้วะ
<laughs> ไหน
นี่ไงได้มาแล้วเพิ่มเป็นซัสซอรี่
แจม
ได้ดาบมันด้วยแหละ
เฮ้ยได้เพิ่ม magic damage แล้วก็ได้ปืน
อู้ดาบโคตรใหญ่เลยอะ
แจมว่ะเฮ้ยล่าอีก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  เรียกแถวแถวนี้เลยก็ได้มั้ง เราคงพอหรือเปล่า
ไม่รู้แต่เมื่อกี้รู้สึกบวกๆไปไม่ค่อยได้รับ
แต่จะล่าอีกตัว
damage เลยนะ
อยากได้ของ โอเค
โอ้จะตายเอา
เขี้ยว
พวกมึงช่วยใจเย็นๆกันหน่อย
บึ้มอ้าวไอ้เหี้ยเรียกไม่ได้แล้ว
เช้าแล้ว
ใช่ละ ยังไม่เช้าแต่มันเรียกไม่ได้มันไม่ให้เรียกติดต่อมั้ง
เป็นไปได้
นั่นคงมีเวลาคูลดาวน์มั้ง ก็แปลว่าเรียกได้ทุกเวลาหรือเปล่าแต่ตอนที่เราเรียกไม่ได้เพราะว่าเราเรียกติดต่อกันหรือเปล่า เดา โอเคครับก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ
เดาล้วนๆ
สวัสดีคลิป